สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูจีนะคะ วันนี้คุณครูจีจะมาสอนเด็กๆ ในวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งเกี่ยวกับหัวข้อเรื่อง การนับจำนวน 1 ถึง 10 ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนกันเลย การนับจำนวน 1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะครูจีจะพาเด็กๆไปนับเป็นภาษาอังกฤษกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วไปนับกันเลย one 1 two 2 three 3 four 4 five 5 six 6 seven 7 eight 8 nine 9 10 10 ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะครูจีจะพาเด็กๆไปอ่านเป็นตัวหนังสือกันบ้าง พร้อมแล้วเราไปอ่านกันเลย 1 หอนออึงอหนึ่งไม่เอก1 2 สองอ2 3 สอามอ3 4สออีสีไม่เอก4 5หออาหาไม่โท5 6หอกอ6 7เอจอไม้ติคูดอ7 8แอปอดอ8 9เอกออาเกาไม่โท9 10สออีบอ10 เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมนำความรู้ที่ได้รับกลับไปทบทวนกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบเรียนหน้า สวัสดีค่ะ